สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสมองสุบอด เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพรักแพงทุกทั่วโลกวันนี้ยินดีครับส้มสองขนมพระโศกพี่น้อง เอากระโตกมา น้องนิดข้าวคั่วพี่น้องไอ้แกงปลาขอใส่บักเล่น บักเล่นใบหอมบัว ผักบัวฮะนะพ่อกลนแต่บ่จ้างเลยมันง่อยเลยนะ
แม่
ฮะ แกงปลาขอกับปลาดุก ใส่ส้มบักเล่นหอมใบบัว แซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้องอาหารเช้ามาเด้อมาเด้อสุขสุขคน อืมเปิดใจหาผักขะแยง
เบิ่งเบิ่ง
มากินน้ำกันเด้อมากินแกงปลาดุกกับปลาขอน้ำกันเด้อปตะตึกแหเมื่อวาน
เบิ่งเบิ่งเสียไว้นี่เบิ่งเสียไว้นี่
พอดีได้ถ้วยหนึ่งเนาะ
เสียขึ้นสูงนี่เบิ่ง
กินข้าวเช้าก่อนแม่ตาก็สิไปหาข่าวดีได้มานี่พี่น้องเอ้ย มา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  มาปั่นข้าวเช้าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออไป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 
เบิดสุขุสุขคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้า
อืมอืมอืม
เอฟซีทุกท่านทุกคนทุกคนมากินข้าวเช้านำกันเด้อ มากินได้เด้อพี่น้องมาเด้อ
นางลงบ่กินบ่
กินข้าวเช้าก่อนไปเวียก มันนี่แดดคือกัน
สบายดีปะลุง โตกินไหม
เอาสั้นก็เอาอันเอาซาเล้งแกลงซะก่อน แล้วจะขอสิป้า เอาเล็กน้อยลงใส่ขากันจ้ะ
ข้าวได้จังมา
เอานี่ เอาดีวัดมาเลย อ๋อนี่ที่เขาก็ ไปซื้อนะรถเขาก็
มานี่พี่น้อง
มามามาสิคนเขาเลย สวัสดีปะลุงแม่ สวัสดีปะลุงก่อน กินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ
เขากันนะ
แกงปลา กินข้าวกับแกงปลาเด้อจ้ะ ก่อนไหม ลืมไปเมื่อนั้นเราจะเอาไปถ่ายเป็นหายลืม เออเราจะเอาไปถ่าย
หืม
เอาไปถ่ายชิมกันชิม กิน
ไม่บ่เห็น
มาเนี่ยแบบ กินข้าวก่อนนะ มันบ่มีสัญญาณ โอ้ย เมื่อไอเด้ เลี้ยงมันอ่ะ เห็นยังมันอ่ะ อะไร กินกล้วยก็ได้บ่ได้ <coughs> กินกล้วยแล้วไอ้หรือบ่ มันจะกินก่อน เอานะ กินน้ำมากินหน่อย โอ้ย มาไปกินเนี่ย แองไรมาเด้อ
อยู่ก็
ก่อนตี
อยู่ก็ค้ามพู
อยู่ก็ค้างเหรอ ก็ค้างทางเขาห้องน้ำ ใส่หัว
ไม่หอดแล้ว
ใส่หัวก่อนทางเขาใส่หัวเขาเหรอ
ว่า แต่ระวังอย่าง
ว่าเขากินเชื้อเหรอ
บอกคำแมนบอกก่อนว่าจำถอดควบไว้ในเรื่องของควบ อ่าแต่ที่ง่วงสักอย่างอย่างไปกินปลากันสัตว์
แล้วก็หัวเขา ว่าไม่ยังมา
เมื่อมันไหน ไงตีเมื่อบ่
ที่อยู่หน้าก็จะเห็นว่า
คือตะกี้มึงอย่าเห็ดกระเห็ดแบบเดิม มึงอย่าเขาเอาไว้ให้งัวกินมัน
แป๊บนึง
เออแม่มึงอยู่กับถามป่าถ้ากูหาจุดไปทิ้งหมด ทำอะไร
นี่เห็นเรามายืมเอาแล้ว
ใช่ครับสองอันถูกลงมา ผมสนใจ
แล้วไหนให้หนึ่งว่าตารางเนาะ อยู่กับผม
บ่มือก็ บ่เบิ่ง
อืมมันมีให้ยานก็อยากเบิ่ง เสียขยานเลยเป็นยังไง
เย็นจะจ่อย ไม่เอาเลย บ่หนาวบ่ ฮะ
โอ้ไผปิดตู้ไว้อีกแล้วเนาะ
อืม อืมมามา
พาปิตุ
เอาดี โชคดีปิดตุ
ยกปิตุบ่
แม่บอกก็เออ
หึ ตัวใดกดปิด บ่รู้จัก
บอลมุนมัน
หนาวบ่โชค บ่โชคแซ่บ หนาวบ่
นะ
บ่หนาว
หนาว พิงเย็น
เก้า
ลาแล้วพี่น้องสำหรับที่นี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคนะเด้อพี่น้อง
ไปดีไหมโชค
บายดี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 ปะลุงมา บายดีปะลุง อืม